จำเลยปีศาจตอนที่ห้าสิบสี่ สำหรับยี่อินเหอแล้วการลงทัณฑ์ของจูหลิงไม่นับว่าน่ากลัว เขาเป็นแค่คุณชายน้อยซึ่งถูกตามอกตามใจมาตั้งแต่เด็กซ้ำยังไม่เคยเข้าสู่สนามรบจริงๆมาก่อน ประกอบกับมีจีเชิงอีคอยห้ามปรามจี้อินเหอจึงไม่ต้องทุกข์ทรมานมากนักทว่านับแต่วันนั้นเป็นต้นมาองค์หญิงชุนเต๋อก็ทำตามที่พูดเอาไว้ขอเพียงมีนางอยู่ทันทรมานที่จี้เหอได้รับจะทำให้นางรู้สึกเหมือนมีชีวิตอยู่ไม่สู้ตายแต่จี้เหอก็อดทนเพราะนางกำลังรอรอโอกาสที่จะสังหารองค์หญิงชุนเต๋ออย่างไรก็ตามทุกครั้งองค์หญิงชุนเต๋อมาราชครูมักจะคอยจับตามองอยู่เสมอเขาเหมือนจะอ่านใจนางออกแต่ก็ไม่ได้เปิดโปงหรือเอ่ยเตือนแต่อย่างใดพลังที่แตกต่างกันยังเห็นได้ชัดทำให้เขาไม่ค่อยใส่ใจจี้อินเหอนักตั้งแต่ต้นจนจบสิ่งทำให้เขาสนใจ
ร่างกายของนางเท่านั้น แต่ร่างกายของจี้เหอกลับไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อีกหลังจากนั้นสองเดือนองค์หญิงชุนเต๋อมาคุกอีกครั้งพร้อมกับไฟโทสะที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมนางกระชากประตูห้องขังเปิดออกโดยไม่ฟังคำห้ามปรามของจีเชิงอีและไม่รอให้ราชครูมาพวกเจ้ามันคนทรยศดวงตาสีแดงก่ำถลึงมองจี้อินเหอพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันมือกำแส้โลหิตจำลองเอาไว้แน่นก่อนจะย่างเท้าเปลือยเปล่าเข้ามาในห้องขังล้วนสมควรตายทันใดนั้นนางก็ตวัดแส้ฟาดใส่จี้อินเหอสุดแรงตั้งแต่เห็นองค์หญิงชุนเต๋อก้าวเข้ามาจี้เหอก็โคจรพลังเตรียมพร้อมอยู่แล้วนางรู้ว่าโอกาสเฝ้ารอมานานมาถึงแล้วทันทีที่แส้ฟาดลงมาไอดำจากฝ่ามือจี้เหอก็พุ่งออกไปล้อมแส้เอาไว้และออกแรงกระชากทำองค์หญิงชุนเต๋อซึ่งกุมด้ามแส้อยู่ถลาเข้ามาหา จี้อินเหอฉวยโอกาสที่อีกฝ่ายยังไม่ทันได้ตั้งตัวบีบคอนางเอาไว้องค์หญิงชุนเต๋อเบิ่งตากว้างด้วยความตื่นตะลึงทันใดนั้นดวงตาของจี้อินเหอก็เปล่งประกายวูบนิ้วทั้งห้าออกแรงบีบคอองค์หญิงชุนเต๋อแน่นขึ้นม้าเจ้าชีวิตของนางให้ได้แต่จู่ๆร่างขององค์หญิงชุนเต๋อกลับถูกพลังรุนแรงกว่าอีกกลุ่มหนึ่งดูดออกไปนิ้วทั้งห้าจี้อินเหอเพียงแค่ทิ้งรอยเลือดบนลำคอของนางเท่านั้น ชั่วขณะต่อมาร่างของจี้เหอก็ถูกพลังอีกกลุ่มกระแทกเข้าอย่างแรงจากนั้นมันก็แปรสภาพเป็นใยแมงมุมตึงร่างของนางไว้บนผนังจนนางขยับตัวไม่ได้องค์หญิงจุนเต๋อรอดไปได้อย่างหวุดหวิดยกมือขึ้นลูบคอตัวเองพอเห็นเลือดเต็มฝ่ามือก็ตกใจมากนางรีบวิ่งออกไปนอกห้องขังนอกห้องขังนั้นอาศัยตัวกระบี่เหล็กก้าวางอยู่บนชั้นวางเครื่องทรมานส่องดูบาดแผลแทนคันช่อง นางส่องดูด้านนั้นทีด้านนี้ทีอีกอีกทีก่อนจะยกขึ้นส่องดูแก้มอย่างละเอียดพอเห็นว่าไม่ได้เสียเชิงองค์หญิงชุนเต๋อก็คว้ากระบี่เหล็กก้านลงมาจากชั้นวางดวงตาเยียบเย็นราวกับน้ำแข็งกับใบหน้าเคร่งเครียดเต็มไปด้วยคราบเลือดแทนางดูราวกับอสูรกายจากนรกซึ่งพร้อมจะสับจี้อินเหอเป็นหมื่นชิ้นแต่นางยังไม่ทันเดินกลับเข้าไปประตูขังก็ปิดลงเสียก่อนเอาละเอาละราชครูเพิ่งจะมาถึงมองหญิงชุนเต๋อแวบหนึ่งหรูหลิงฆ่านางไม่ได้ อาจารย์ไม่ใช่ข้าคิดจะฆ่านางเล็บซึ่งประดับด้วยดอกไม้ทองคำจิกลงบนด้ามกระบี่เข้านิ้วทั้งห้าออกแรงจนขาวซีดจากนั้นนางก็เอ่ยน้ำเสียงขบเคี้ยวเคี้ยวฝันว่าทาสบัดซบผู้นี้คิดจะฆ่าข้าข้าบอกว่าฆ่าไม่ได้คำพูดเบาๆเพียงห้าคำของราชครูทำให้ลมหายใจขององค์หญิงชุนเต๋อหนักหน่วงขึ้นเหมือนกำลังพยายามระงับโทสะสุดความสามารถจากนั้นนางก็โยนกระบี่ทิ้งลงบนพื้นดังกริ้ง ได้ได้ได้ข้าไม่ฆ่านางก็ได้แต่อาจารย์พวกกบฏทางเหนือยึดครองหอบัญชาปีศาจเอาไว้นับวันก็ยิ่งขยายอิทธิพลออกไปเรื่อยๆข้าอยากให้ท่านช่วยเหลือได้ยินเช่นนี้เหอซึ่งถูกตรึงอยู่บนผนังก็หัวเราะออกมาเบาๆ ที่แท้องค์หญิงโกรธแค้นมากขนาดนี้เพราะยังปราบทัพทางเหนือใบหน้าเลยคิดระบายอารมณ์ใส่ข้านี้เอง สุดท้ายระบายอารมณ์ไม่สำเร็จก็เลยไปร้องไห้ขอน้ำตาลจากผู้ใหญ่แทน จี้อินเหอองค์หญิงจุนเต๋อก็เรียกชื่อของนางออกมาทีละคำอย่าเหิมเกริมไปหน่อยเลยรอให้ข้าเอาหอบัญชาปีศาจคืนมาได้เมื่อไหร่ข้าจะถลกหนังของเจ้าให้คนทั้งแผ่นดินได้เห็น ผ่านไปสองเดือนแล้วจี้อินเหอยิ้มเหมือนจงใจยั่วโทสะองค์หญิงชุนเต๋อองค์หญิงคิดจะพนันกับข้าให้รอดูผลอีกสองปีอย่างนั้นหรือข้าจะให้หรือจะให้ข้ายืดระยะเวลาออกไปอีกรอยยิ้มบนใบหน้าของจี้เหอเลือนหายไปข้าพนันว่าท่านปราบกบฏไม่ได้และไม่วันข้าควรคิดต่อต้านได้ทั้งหมดตกลงองค์หญิงชุนเต๋อกล่าวเสียงเครียดแค้นข้าจะพนันกับเจ้าเดิมพันก็คือเลือดเนื้อและกระดูกของเจ้าถ้าเจ้าแพ้ข้าจะเลาะเนื้อเจ้าออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วตัดแขนตัดขาของเจ้าให้หมดในเมื่อเป็นเดิมพันองค์หญิงก็ต้องวางเดิมพันเท่ากันถ้าท่านเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายแพ้ต้องทำแบบนี้เช่นกันคอยดูไปเถอะย่อมต้องคอยดูไม่อย่างนั้นข้าจะทำอะไรได้เห็นจี้อินเหอหัวเราะเบาๆเหมือนกำลังเยาะหยันตัวเององค์หญิงชุนเต๋อก็ไม่สนใจจี้อินเหออีกนางหันไปมองราชครูเห็นราชครูซึ่งกำลังสำรวจมองจี้อินเหอบกมือครั้งหนึ่งร่างจี้อินเหอซึ่งถูกตรึงบนหนังก็ร่วงลงมาอาจารย์องค์หญิงชุนเต๋อดึงความสนใจของราชครูกลับมาเรื่องมาถึงขั้นนี้ยายท่านยังไม่ยอมลงมืออีก พวกโจรกระจอกไม่น่ากลัวหรอกพญาวิหกขนเขียวต่างหากถึงจะเป็นศัตรูที่น่ากลัวรอให้หานางพบแล้วกำจัดนางได้เสียก่อนข้าถึงจะขึ้นเหนือคำพูดนี้ทำให้หญิงชุนเต๋อนิ่งเงียบไปนางปลายตามมองจี้เหออยู่ในห้องขังแวบหนึ่งจากนั้นสะบัดหน้าจากไปด้วยความไม่พอใจรอจนองค์หญิงชุนเต๋อจากไปแล้วจี้เหอค่อยขยับไปนั่งตรงริมผนังพลางหันไปมองราชครูว่ากันว่าพญาวิหกขนเขียวร้ายกาจมากแต่มากพอจะทำท่านราชครูหวั่นเกรงได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือใช่คำตอบสั้นๆของเขาจิ้นเหอเลิกคิ้วขึ้นผู้บัญชาการปีศาจและปีศาจที่มีชีวิตอยู่เป็นร้อยปีอย่างพวกท่านเคยมีความหลังบางอย่างต่อกันหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องดีหรอกราชครูหันมามองจี้อินเหอถูกขังอยู่ในคุกแต่ยังกล้าลงมือทำร้ายหรูหลิงเจ้าคิดว่าฐานะสิ่งแปลกใหม่ของเจ้าเป็นป้ายเว้นโทษตายอย่างนั้นหรือจี้อินเหอยิ้มอย่างน้อยตอนนี้ก็ใช่นั่งมองราชครูถ้าข้าสังหารองค์หญิงป้ายเว้นโทษตายของข้าก็ไร้ประโยชน์แล้วใช่ไหมข้าจะปล่อยให้ใครสังหารนางเด็ดขาดท่านราชครูท่านมีชีวิตอยู่มานานเกินไปหรือเปล่าได้เลอะเลือนเช่นนี้ท่านมีพลังสูงส่งอยู่มาเป็นร้อยปีได้โดยไม่แก่ไม่ตายแต่เห็นได้ชัดองค์หญิงชุนเต๋อไม่ได้มีพลังแข็งแกร่งเช่นท่านต่อข้าไม่ฆ่านางกาลเวลาก็ฆ่านางอยู่ดีท่านห้ามปรามได้แม้แต่สวรรค์หรือ ข้าบอกแล้วว่าข้าจะไม่ปล่อยให้ใครสังหารนางเด็ดขาดเจ้าทำไม่ได้เวลาก็ทำไม่ได้สวรรค์ก็ทำไม่ได้จีนเหอได้ยินเช่นนี้ก็กวาดตามองสำรวจราชครูอยู่นานทำไมท่านถึงยึดติดกับนางถึงที่นี้ท่านรักนางหรือราชครูชะงักไปวูบหนึ่งข้ารักใบหน้าของนางจี้อินเหออืมคิดไม่ถึงเลยว่าราชครูผู้สูงส่งจะเป็นคนตื้นเขินถึงที่นี้นับถือนับถือใบหน้าของนางเหมือนกับคนรักที่ข้าเคยสูญเสียไปไม่มีผิดอ๋อจี้อินเหอคิดทบทวนคำพูดของราชครูจากนั้นก็นึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาคนรักให้สูญเสียไปหรือข้าเคยสูญเสียไปแล้วดังนั้นข้าจะไม่ยอมสูญเสียอะไรบนโลกนี้ที่มีร่องรอยของนางไปอีกไม่ว่าใครก็ไม่สามารถพรากนางไปจากข้าได้ทั้งนั้นสีหน้าจี้เหอเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมแค่มีใบหน้าเหมือนกันก็ไม่ได้งั้นเลยไม่ได้จี้เหอขยับตัวนั่งขัดสมาธิมาทยกมือขึ้นกอดอกถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรข้าต้องฆ่าองค์หญิงชุนเต๋อให้ได้เพราะนางทำอะไรหลายอย่างที่ทำให้ข้าไม่พอใจแววตาเยียบเย็นของราชครูจับจ้องร่างของจี้อินเหอถ้าอย่างนั้นเจ้าต้องตายพร้อมกับนางไม่เป็นไรจี้อินเหอยิ้มชีวิตต่ำต้อยของข้าแลกกับชีวิตที่ชอบกดขี่ผู้อื่นของนางยุติธรรมดีราชครูเลิกคิ้วขึ้นทำไมเจ้าถึงยึดติดอยู่กับนางเช่นนี้เล่าข้าเองก็มีคนที่อยากปกป้องเหมือนกันจี้อินเหอยิ้มแววตาเจิดจ้าราวคมกระบี่สบตาราชครูตรงๆเมื่อใครก็ห้ามแตะต้อง หลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งการพูดเปิดใจระหว่างจี้อินเหอกับราชครูก็สิ้นสุดลงหลังจากวันนั้นสถานการณ์ทางเหนือที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้องค์หญิงชุนเต๋อวุ่นวายอยู่กับราชกิจจนไม่มีเวลามาที่จวนราชครูอีกนอกจากบางครั้งที่การสู้รบตกในภาวะคับขันหรือกองทัพของราชสำนักได้รับความเสียหายอย่างหนัก นางถึงจะพาผู้บัญชาการปีศาจหลายสิบคนมาที่คุกและสั่งพวกเขาระบายโทสะใส่จี้อินเหอตามคำสั่งของนางจี้อินเหอโทอดทนมาโดยตลอดเพื่อรอโอกาสตอบโต้แต่นับวันการทรมานของหญิงชุนเต๋อก็เว้นระยะห่างมากขึ้นเรื่อยๆแรกๆสิบวันถึงครึ่งเดือนต้องถูกทรมานสักครั้งต่อมาเป็นหนึ่งถึงสองเดือนถึงจะถูกทรมานสักครั้งจากนั้นผ่านไปสามเดือนห้าเดือนก็ยังเห็นองค์หญิงชุนเต๋อมาเยือนอีกสถานการณ์สู้รบคับขันขึ้นเรื่อยๆแต่เพราะพญาวิหกขนเขียวยังไม่ปรากฏตัวราชครูจึงเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่ยื่นมือไปสอดแทรกว่าเขาก็ยอมให้ยืมศิษย์ในจวนไปช่วยโดยไม่ตระหนี่สักนิดราชสำนักต้องการศิษย์ในจวนกี่คนเขาก็ให้อยากได้ยันมากแค่ไหนเขาก็เขียนให้เท่านั้นแต่ตัวเขาเองกลับยืนกรานหนักแน่นว่าไม่ว่าคนของราชสำนักจะพยายามเกลี้ยกล่อมอย่างไรองค์หญิงชุนเต๋อจะพยายามขอร้องแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจทั้งสิ้นเวลาผ่านไปอีกสี่ปีนานบันเข้าก็มีใครไปหาราชครูอีก หลายปีมานี้ศิษย์ในจวนราชครูนั้นถูกยืมตัวไปจนหมดแม้กระทั่งคนเคยเฝ้าจิ้นเหออยู่ตลอดเวลาก็หายหน้าไปในจวนอันกว้างใหญ่เหลือเพียงแค่นักโทษคนหนึ่งกับผู้คุมคนหนึ่งเท่านั้นเวลาผู้คุมคนนี้รู้สึกเบื่อขึ้นมาเขาจะมาที่คุกและนั่งลงอ่านหนังสือข้างๆนักโทษเพียงคนเดียวของเขาพลางพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนางจี้อินเหอรู้สึกเหมือนตัวเองได้เลื่อนฐานะจากนักโทษคนหนึ่งไปเป็นเพื่อนคุยของชายชราผู้เงียบเหงา บางครั้งเขายังเล่าเรื่องเกิดขึ้นในโลกภายนอกให้จี้อินเหอฟังอีกด้วยแม้จะไม่เคยออกไปไหนแต่เขากลับรู้รู้ทุกอย่างอย่างทะลุปรุโปร่งเขาบอกจี้อินเหอว่าเหล่ากบฏยึดครองหอบัญชาการปีศาจทางเหนือเอาไว้มีจำนวนเพิ่มจากหลายสิบคนไปเป็นหลายร้อยคนจากนั้นก็เป็นหลายพันคนหลายหมื่นคนกลายเป็นทัพใหญ่ที่คุกคามชายแดนทางเหนือของต้าเฉิน พวกเขาส่วนใหญ่เป็นปีศาจจนตรอกและผู้บัญชาการปีศาจที่หลบหนีไปชัยชนะเหนือราชสำนักพวกเขามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักส่งผลมีคนเข้าร่วมด้วยมากขึ้นเรื่อยๆกบฏเหล่านี้ใช้หอบัญชาการปีศาจเป็นศูนย์กลางสร้างอาณาจักรทางเหนือขึ้นพวกเขาเรียกดินแดนตัวเองว่าแดนเหมันเรียกตัวเองว่าผู้ทุกข์ยากทั้งยังตั้งผู้นำขึ้นคนหนึ่งปีศาจเงือกฉางอี้ตอนที่ราชครูบอกข่าวนี้ให้จิ้นเอ๋อรู้น้ำเสียงราบเรียบนางประหลาดใจมากหนึ่งประหลาดใจต่อการเติบโตฉางอี้สองก็คือประหลาดใจ ที่กบฏบนแผ่นดินนี้มีจำนวนมากกว่าที่นางคิดเอาไว้มากเพียงยินข่าวเหล่านี้ จี้อินเหอก็พอจะคาดเดาแน่แล้วว่าแผ่นดินนี้ต้องกำลังระส่ำระสายมากแต่ราชครูคนนี้กลับแต่นั่งอ่านหนังสือใช้เวลาอยู่ในคุกไปอย่างเปล่าประโยชน์ราวกับว่าองค์หญิงชุนเต๋อไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายและแผ่นดินนี้ก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาสักนิดจี้อินเหอถึงกับเคยคิดว่าบางทีสถานการณ์ในตอนนี้อาจเป็นสิ่งที่เขาต้องการก็เป็นได้เขาปล่อยให้มันเกิดกบฏปล่อยให้เกิดกบฏปล่อยให้เกิดการฆ่าฟันปล่อยให้เกิดความวุ่นวายเขาต้องการสงครามเขาต้องการจัดงานศพผู้คนทั่วล่าหรืออาจจะพูดว่าเขาอยากใช้เลือดของผู้คนบนแผ่นดินนี้เซ่นสังเวยคนรักที่เขาสูญเสียไป จบตอนนี้ห้าสิบสี่